สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากหยุดพักเบรกทีมชาติไปราว 2 สัปดาห์ด้วยกันนะครับประเดิมด้วยเกมบิ๊กแมตช์นะครับในค่ำคืนนี้เป็นเกมดาร์บี้เดลลามาดอนนิน่าครับระหว่างอินเตอร์มิลานกับเอซีมิลานที่จูเซปเป้เมซ่าหรือว่าซานซีโร่นะครับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับอินเตอร์มิลานก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับผม ขาดเพียงโจกินโกเรอาที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วครับแล้วก็โรบินโกเซนที่ ตัวใหม่นะครับที่ยังไม่ฟิตสักเท่าไหร่ครับที่เหลือถือว่า full team เลยดีครับมาในระบบ 3-5-2 นะครับสาตัวก็เป็นซาเมียฮันดานโนวิชครับ3แนวรับครับ มิลานซิคริเนียนะเดฟานเดอร์ฟรายแล้วก็โซบัสโตนี่ครับแดนกลางก็อยู่กันครบครับมาโซโรโบสวิชครับประสานงานกับเนโกรบาเรล่าแล้วก็ชาคานชาฮาโนกูครับวิงแบ็คขวาเดนเซลดูฟรีครับน่าจะรับโอกาสก่อนไว้ตัวดาเมียนครับฝั่งซ้ายก็เป็นอีวานเปริซิชคู่กองหน้าครับเลาตาโรเปเนเรสครับจับคู่ลาตะข่ายกับเอดินเชโก้นะครับผมทั้งฝั่งของเอซิมิลาน ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ครับซิมงเคียครับเจ็บปิดเทยาไปก่อนแล้วแล้วก็ไม่มีซาตันอิบราฮิโมวิชแล้วก็อันเตเลบิชด้วยครับที่เดี้ยงเช่นกันไม่มีชื่ออยู่ในทีมฟิคาโยโทโมริครับ ติดทีมมาด้วยครับแต่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์ครับน่าจะเป็นสำรองไปก่อนครับ ก็เกมนี้มาระบบ 4-2-3-1 ครับซาตูก็เป็นไมค์เมนยองครับแนวรับจะให้ปีแอร์คารูลูครับจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับเอโซโรมันโยรีแบ็กขวาก็เป็นดาวิดคาดาเบรียครับฝั่งซ้ายเป็นเตโอเนเดสแดนกลางครับซานโดโตนารีจะยืนกับอิสราเอลเบเนแซครับแล้วก็ดันฟรองเกเซียครับกลับมาจากการรับใช้ชาติแล้วนะ ขึ้นสูงครับเป็น playmaker ทำเกมรุกกับอเล็กซิสซาลามาแกครับทางขวานะยังดีกว่าจูเนียร์เมสอาครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นราฟาเอลเรอัลหน้าเป้าใช้โอเรเยชิลูนะครับผม ผลงานช่วงหลังของทั้งสองทีมครับเกมล่าสุด อินเตอร์มิลานนี่เล่นในบ้านครับเอาชนะเวเซียไป2-1ครับตอนนี้พวกเขารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางนะขณะที่เอซีมิลานครับเกมล่าสุดก่อนพักเบรกทีมชาติครับเล่นในบ้านนะเสมอกับยูเวนตุสไป0-0ครับตอนนี้รั้งเป็นรองจ่าฝูงร่วมกับนาโปลีครับตามหลังอินเตอร์4แต้มแล้วก็เตะมากกว่า1นัดด้วยนะครับผม เจอกันในนัดแรกของฤดูกาลนี้ครับเสมอกันไปก่อน1-1นะครับผมส่วนเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับก็ถือว่าทำงานได้พอกันครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็เจอกันในอีกนัดหนึ่งนะในเกมโคปาอิตาเลียครับเป็นอินเตอร์ที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ก็ต้องบอกว่าสำคัญสำหรับทั้งสองทีมครับโดยเฉพาะฝั่งมิลานนะ เพราะว่าถ้าเกิดพวกเขาแพ้เนี่ย จะตามหลังคู่ปรับร่วมเมืองห่างถึง7แต้มแล้วก็เตะมากกว่า1นัดด้วยนะครับโอกาสที่จะคว้าแชมป์ก็ต้องบอกว่าน้อยลงทันทีครับถ้าเกิดแพ้ในเกมนี้ขณะที่อินเตอร์ถ้าเกิดพวกเขาชนะครับเรียกว่าจะขยับเข้าใกล้การคว้าแชมป์แล้วก็ลดโอกาสทีมคู่ปรับร่วมเมืองไปด้วยนะครับเกมนี้พวกเขา ก็น่าจะเอาจริงไม่น้อยเช่นกันครับ ดูภาพรวมดูถึง ฟอร์มการเล่นแล้วก็ศักยภาพทีมเกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าอินเตอร์ยังดูดีกว่านะครับตัวผู้เล่นพร้อมกว่ามิลานขาดอิบราขาดโทโมริ ขาดเลบิชไปถือว่าส่งผลพอสมควรครับ คู่เซนต์แบ็กยังเป็นปัญหาครับปีแอร์คารูแล้วก็โรมันโยลี่ยังไม่รู้ว่าจะรับมือกับแนวรุกที่ดุดันของอินเตอร์ได้หรือไม่เกมนี้ผมมองว่างูใหญ่ยังดูดีกว่าครับพวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายคว้า3คะแนนในเกมนี้ได้สำเร็จนะครับผม และกลับพบใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ